ท่านผู้ชมในวันพุธนี้อย่าลืมติดตามรับชมรายการพิเศษซึ่งพวกเราจาระมานำเสนอเกี่ยวกับขบวนอังเซิรพระพุทธ,ธมังคละรัตนมูลีหรือพระเจ้าองค์ตื้ององจำลองจากวัดองค์ตื้อวอรมหาวิหารณคห,หลวงจันท์ลงมาปริสฐถานไว้อยู่ที่เครษฐกิจพิเศษวังเต่าโพนทองเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชมกันในวันพุธนี้เวลาเจ็ดโมงหาเปดมงเช้าทางโทรภาพลาวสตาร์ HD